กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกับ นายกิติชัยบาลีช่องดีมีสาระ อีกคือเก่านะครับ เมื่อนี้นายกิติชัยบาลี ได้พาเจ้าของช่อง คุณคำปล่อยบาลีมาติดตามภารกิจของ กองทุนฟื้นฟู เพื่อมา ตรวจ คำอุทธรณ์ ของสมาชิกท่านหนึ่งนะครับเมื่อนี้ ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตแนะนำชื่อเจ้าของช่อง
จ้าสวัสดีจ้าแม่ปล่อยบาลีจ้า
มื้อนี้มา
มื้อนี้มา
ถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่อง
ถ่ายทำเกี่ยวกับกองทุนฟื้นฟูค่ะ
โอเค ขอบพระคุณเจ้าของช่องนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผม ครับก็ขออนุญาต ถ่ายทำ คณะกรรมการที่มาท่านแรกขออนุญาตถอดแมสจักนิดนึงได้บ่ให้ FC เห็น นะครับ ขออนุญาตแนะนำชื่อครับท่าน ชื่อ
ครับผมชูศักดิ์พุทธวัฒน์วงศ์ครับอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูครับ
โอเคครับผม ท่านต่อไปนะครับ ขออนุญาต ถามชื่อได้ปะ
เอาจั่งซั้นเลยบ่คะพ่อบ่ออกเสียงก็ได้มั้ง
เออ ขออนุญาตถามชื่อ บ่เป็นหยังหรอกมั้ง
<laughs>
บ่ออกสิทธิ์บ่ออกเสียงฟังแหน่
ทางพี่
มา อืม
เดี๋ยวนั่งนี่ละนั่งนี่
เป็นน้องมานำพี่ซื่อจ้ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ของกองทุนฟื้นฟูเนาะ
จ้าลูกจ้างจ้ะ
ที่มาทั้งเบิดเป็น3คนแล้วก็ ผู้ที่เพิ่น ขอกู้เงินกองทุนฟื้นฟูในงวดนี้ขออนุญาตถามชื่ออย่างเนาะ
ค่ะดิฉันนางเงินแสงแก้วค่ะ อยู่บ้านนาเรา
อยู่ บ้านเลขที่
บ้านเลขที่111หมู่11อำเภอโนนสะอาดตำบลหนองกรุงศรีจังหวัดอุดรค่ะ
ตำบล มื้อนี้
มื้อนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นมาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่เพิ่นมา
เพื่อสิเป็นลูกหนี้เพิ่นติ แม่นบ่
แม่น
ค่ะค่ะ
ที่แม่นนะครับ
จ้ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทั้งเบิดที่มานำกันก็มี3ท่าน นะครับ
สี่คนผู้หนึ่งนางอยู่
4นั่นเป็น
แม่อันไอ้ตัวทะเบียนเกษตรกรนี่มีตัวจริงบ่คะเอาความมึง
มีตัว
เอามามึงนะคะเพราะว่ามันต้องทายทุกหน้า ตัวนี้
อ้าวมีไฟนอกบัด ลืมหาไว้ตัว
สำนักงานตั้งอยู่ไสท่านขออนุญาตเรียนถามเพื่อมีเกษตรกรสนใจอยากไปติดต่อสอบถามรายละเอียด ท่านชูศักดิ์ให้ข้อมูลได้บ่
โอ้
สำนักงาน
ผมบ่รู้บ้านเลขที่ครับ
ไม่สำนักงานของกองทุนฟื้นฟู
นั่นละนั่นละ
ตั้งอยู่
ตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกับสหกรณ์การเกษตรครับจังหวัดอุดรธานี
ใกล้ๆกับโรงแรมนภาลัย
ครับผม
ถ้าพี่น้อง เกษตรกรมีความสนใจอยากที่ไปติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่อง อยากจะยืมเงินมาเฮ็ดโครงการนู่นนี่นั่นอยากจะยืมเงินมาใช้หนี้ได้
อันนี้00
ได้ครับได้
ได้
ครับ
ทุกวันยกเว้น
เสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์
ราชการ
ราชการนะครับ
ครับผม
เป็นหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่ให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจน
แม่นครับ
ครับผม ยินดีนำนะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็ได้ออกมา
ปี52
ให้ความช่วยเหลือ
ครับ
คุณแม่เงินแสงแก้วเนาะ
นี่ตัวทางสแกน
ให้ความช่วยเหลือคุณแม่เงินแสงแก้วสำหรับมื้อนี้นะครับ ครับเพิ่นสิถามอีหยังก็ ครับเรียนเชิญถามได้เลยนะครับบ่ต้องเกรงใจคุยหยังไปเลย
ตั้งแต่กู้มานี่ได้จ่ายหนี้ให้เพิ่นยัง
จ่ายค่ะจ่ายไปจ่ายมาตลอดจ่ายพอขณะเพิ่นยึดไปแล้วเด้นี่เพิ่นยึดไปแล้วได้เที่ยหนึ่งนี่เพิ่นยึดไปแปลงหนึ่งแล้วเด้
อืม
จ่ายดิน7 ไร่กว่าแล้วก็เฮาก็จ่ายให้บสยแล้วก็มาจ่ายเพิ่นเดือน25,000 25,000 25,000มาอยู่เป็นปีแล้วก็มาลง15,000ลง15,000แล้วก็มาลง5,000
ครับ
จ่ายค่ะจ่าย
ก็ในใบชำระมีไหมตั้งที่
ใบจ่าย
มีใบเสร็จจ่าย
รถหนี้ผมค้างจริงๆเหลือเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่แหละนัดอัน SME อยู่ว่า แต่ว่าไอ้คนที่อันจะมาคุยกับเราเขาว่า SME โอนเราไปหาหลักทรัพย์
บสกแล้วเหรอคะ
อืม
เราก็เลยเขียนใบมามันเป็น2.5 ล้านใช่ไหมคะอยู่ใบนั้นน่ะใบที่เราส่งไป
เดี๋ยวนะกู้2.5 ล้านนะครับ
อ่า
กู้2.5 ล้าน
อ่า
จ่ายไปแล้วบางส่วน มันก็ยังเหลืออยู่2.5 ล้านเหมือนเดิม
อ่าเขาว่าดอกเบี้ย
จ่ายไปดอก
เออเพราะว่าเราไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยมาตอนไหนล่ะที่เรา
อืม
อืม
ไปกู้มา556เนาะ57 ปีเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยแต่ละไม่ทำเดือนมกราคม2558ชำระต้นดอกเบี้ยไม่น้อยกว่า15,000มันไม่มีใบจ่ายมีบาท
ครับ
คำต่ออุทธรณ์ SME SME เฮาหยังค้ำให้
จะเอาที่แรกบ่ได้ค้ำหยังนะคะบ่ได้มีใบหยังค้ำมีแต่เพิ่นออกมาตรวจพื้นที่จั่งซี้ล่ะ
SME ปกติ SME จะบ่ต้องเอาหยังค้ำมันเป็น
ค่ะ เพิ่นเอาบสยค้ำเราไง
ครับ
ค่ะ เราก็ต้องไปจ่ายบสยปีละแสนกว่าบาทนะคะ
สวมสิทธิ์ CF Asia
จ่ายค่าบสยค้ำเรา
ทำไมของแกจะขึ้นเป็นของไอ้นั่นไม่ได้แล้วนะคะ
อืม
ของแกมันโดนสวมสิทธิ์ไปเป็นของ CF แล้ว
นั่นสิ
สวมสิทธิ์แต่ไม่ได้ขาย
ผมเท่ากับ
ตั้งแต่ปี62
จ่ายไปจริงๆนี่อยู่แสนกว่าบาท นะครับ
เนื้อที่ล่ะเนื้อที่7ไร่น่ะนี่
ครับ
เนื้อที่7ไร่มัน680,000เขาขายเราของเราไป SME เอาของเราไป
อันนั้นมันสืบสั่ง แม่นบ่
ไม่ SME ขายของเราไป
ขายแล้ว
หนูถามว่าของแม่เนี่ยแม่เอายังไปค้ำประกันกับ SME
ตอนแรกบ่ได้ค้ำหยังเพราะตอนหลังมาพอเราไปเฮ็ด
อืม ไปเฮ็ดสัญญาใหม่บ่
เฮ็ดสัญญาใหม่น่ะเราก็เลยเอาใบดินไปเพิ่นเบิ่งนำแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยเห็นใบดินเราเพิ่นก็เลยยึดเลย7ไร่น่ะ
แต่มันเป็นของธกสนี่
มันก็ 680,000มา
มันเป็นมันอยู่มันที่เป็นสลักหลัง
มันก็อยู่ธกส
ก็มันเป็นสืบทรัพย์
เออบัดที่นี่เพิ่นก็เอามาขาย เพิ่นก็เอามาขาย
คือ
อืม
อันนี้ของ
อันนี้ของ
อันนี้สปก
อัน สปก
อันเนี้ย
ไม่คือถ้าขายใช่ไหมถ้าขายมันก็ต้องมีเอกสารว่าขายให้ใครอะไรยังไง
คือ ของแม่เป็นหนี้ธกสพอมันมา
หนี้เท่าไหร่
อ่า
อืม
7 ไร่นี่คือเอาไปค้ำประกันธกส ถูกไหมคะ
ก็เอาไปไว้ธกส แต่ก่อนน่ะใบน่ะก็ไปไว้ธกส
อืม อืมเนี่ยมันเป็นธกส
อืม
สลักหลังธกส
ค่ะ
สลักหลังธกส
ใบนี้ก็สลักหลังธกสใบ
อ่าคือจังสี่เดี๋ยว
อีกใบที่เขายึดไปก่อนน่ะมันบ่ได้อยู่ธกสคือเขาเอาไปค้ำเขาไง
ครับ
เขาก็เลยขายของเราทอดตลาดไป
แต่ทำไมมันมีสัญญาจำนองไหม
ใบน่ะ
ผู้ใดเป็นคนเอาไปขายครับ
SME นั่นแหล้ว
SME
อ่า
ที่ได้ไปขายเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาได้ตัดหนี้ให้เราบ่ครับ
ก็นี่แหล้วก็อยู่จั่งซี้แหล้วก็บ่ได้ตัดเราก็บ่ได้ไปคุย
เอาบ่เลยครับมันถ้าขายแบบนั้นมันก็ต้องตัดนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืมอันแล้วมันก็บ่ตัดให้เรามันยังมีหนี้ 2.5 ล้านอยู่คือเก่าอยู่แม่นบ่ซั้น
อ่าแต่ไอเนี้ยมันไม่มีสัญญา จำนอง แต่ตาเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นการสืบทรัพย์
อืมขายเลย
ไม่ตอนแรกไม่ได้สืบทรัพย์ ตอนแรกเราเอาไป
แล้วสัญญาจำนองอยู่ไหนคะ
ไอ้ตัวนี้สืบทรัพย์นี่คือ มันเป็นของS SC ใช่ไหมของ
มันเป็น CF
เออมันเป็น CF
ยัง
คือ SME เขาขาย เขาให้ไอ้ CF Asia เนี่ย สวมสิทธิ์
ครับ
อืม
เมื่อปี62 บริหารสินทรัพย์ CF Asia สวมสิทธิ์ปี 62
แต่เราก็ส่งใบไปไม่มีใบคัดค้านอยู่เราคัดค้านเราไม่เข้าไปเพราะว่าเราใช้อยู่
เขาขายไปแล้วค่ะเนี่ยเขา
SME อยู่ อืม
ให้อันเนี้ย
อืม
แล้วมันบ่แม่นของ SME แล้ว
เขาขายหนี้ไปทั้งนั้นครับ
อืมแต่เมื่อวันก่อนเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเราก็คุยกับ
ค่ะ เขาโอนหนี้ไป CF แล้ว
SME อยู่เราว่าจะเข้าไปคุย ก็เลยพอดีผู้การไม่ว่าง
เพราะว่าถ้าปกติ SME มันไม่มีหลักทรัพย์เข้ามา
SME เนี่ย SME เนี่ยมันจะไปค้ำของบสยมันจะไปค้ำ SME
ใช่บสยค่ะ SME
ใช่เขาค้ำให้
อืม
แต่ถ้า SME เอาไปขายใช่ไหมไปขายเนี่ยมันจะต้องมีเอกสารทุกอย่างให้เราว่าขายไปเท่าไหร่
อ่า อ่า
มันจะต้องเอาไปตัดหนี้
ก็นั่นแหละก็คุยกับท่านเหมือนกันว่า
มันจะต้องตัดหนี้
ท่านคือเราไม่มีใบ ทาง SME เขาไม่ได้ส่งใบอะไรมาให้เราเลย
คือเขาขายไม่ได้เลยถ้าเขาจะเอาไปขายโดยที่เป็นชื่อเราเองไม่ได้
ก็นี่ไงถึงบอกไงถ้ามันจะไปขายเองมันก็จะต้องมีเอกสาร
มันขายไม่ได้ มันมีสองอย่างก็คือ เป็นจำนอง กับ SME
อืม
แล้วอันที่สองก็คือเขาสืบทรัพย์
อืม
มันมีสองอย่างนี้ ถ้าเป็นชื่อแม่แล้วเขาเอาโฉนดไปขายเองก็ได้มันไม่ได้อยู่แล้ว
ไอ้
ว่าได้เสียงใดบ่ได้เขาขายไปแล้วใบหนึ่ง7ไร่คือกัน
อายัดทรัพย์สินของลูกหนี้นี่ไง
อืม
เห็นไหมมันเป็นการสืบทรัพย์
นั่นแหละ ไม่ไอตัวนี้มันตัวที่สองนั่นใบที่สองนะที่อายัดเนี่ย
ใบแรกอยู่ไหน
ใบก่อนใบแรกที่ SME เอาไปน่ะก็ 7ไร่กว่า
เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือหมายบังคับคดี
อืมไปได้
อืม
จาก SME
บังคับคดี
อืม
คือด้วยคดีเรื่องนี้โจทย์ก็คือ SME ร้องขอให้บังคับคดีตามคำพิพากษาซึ่งศาลได้มีคำสั่งให้จำเลยชำระเงินจำนวน 2,535,306 บาท 60 สตางค์ พร้อมดอกเบี้ยตาม15ต่อปีของเงินต้นจำนวน 2,260,000 อันนี้เงินต้น
อืม
พร้อมดอกเบี้ย
อืม
ดอกเบี้ยอีก2.2 ล้านเหรอพี่ชู
อืมไม่ถึง
เหรอ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงมันจะมี2.5 ล้านได้ไงเพราะว่าเนี่ยอยู่ตรงนี้มัน2.2 ล้านใช่ไหม
นับจากวันฟ้อง15 สิงหา59เป็นต้นไปจนกว่าชำระเสร็จแก่โจทก์ให้จำเลยใช้ค่าลือชาธรรมเนียมแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายเนี่ย 3,000
3,000
คำขออื่นนอกจากนี้ให้ยกค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีไม่กำหนดให้เพราะฉะนั้นจึงตั้งให้ท่านเป็นเจ้าพนักงานบังคับคดีจัดการยึดอายัดทรัพย์สินของลูกหนี้ตามคำพิพากษา
ให้ยก
หรือทำการอื่นใดโดยอำนาจและหน้าที่ตามกฎหมายในการนี้โจทก์ หรือผู้แทนโจทก์ จะเป็นผู้นำเจ้าพนักงานดำเนินการต่อไป มันเป็นการอายัดทรัพย์สิน แล้วขายทอดตลาด
อืมบ่เป็นหยังครับ
อันนี้น่าจะไว้ถ้า ขึ้นศาลเนี่ยอันเนี้ยนะ ออกหมายบังคับคดีแล้วใช่ไหม เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ทาง SME เนี่ยไปขายให้กับทางCF Asia CF Asia ก็มาสวมสิทธิ์ต่อ
ใช่ค่ะ
ใช่
เขาสวมสิทธิ์ CF อ่ะสวมสิทธิ์ปี62
ใช่ใช่
อีกไอที่ว่าเขาขายของแม่ปีใด
ปีเดียวกัน ค่ะปีเดียวกัน
ปีเดียวกัน
อืม
หมายฟ้องมีบ่ค่ะ หมายฟ้องมีบ่
เอาฉันเอาให้หมดเลยดิ
มันมีแต่หมายไอ้นั่น มีหมายฟ้องไหมพี่ชู
ให้หมดแล้วเด้ให้หมดทุกอันแล้วเด้
มันไม่มีหมายฟ้องนะมีแต่หมายบังคับคดี
อันนี้บังคับคดี
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ให้ได้เนาะมื้อนั้นเนาะ
ไม่มีค่ะมันคือหน้านี่ชุดนี้ชุดเดียวนะ
อืม
เจมดูซิมีหมายฟ้องไหม ฮะหมายฟ้องหมายศาล อันนี้คำอุทธรณ์ อันนี้คำอุทธรณ์
ครับ สำหรับ คลิปนี้ก็คงสิให้พี่ให้น้องเบิ่งคร่าวๆนะครับ คือการทำงานของเจ้าหน้าที่กองทุนฟื้นฟูเพิ่นได้ออกมาตรวจติดตาม การอุทธรณ์หนี้ของเกษตรกรที่เพิ่นเดือดร้อน เกี่ยวกับเรื่องหนี้
ไม่มีค่ะ ไม่มี
นะครับพี่น้องต้องการอยากสิใช้บริการกองทุนฟื้นฟู
คือตอนนี้หนู
ไม่มีพี่
ก็ทางกองทุนฟื้นฟูยินดี
มีแต่ใบอุทธรณ์มีแต่อุทธรณ์
ที่ช่วยเหลือพี่น้องนะครับเพราะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ สิให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆไปส่ำนี้นะครับเพราะขั้นตอนยังเหลืออีกหลายนะครับ
มันสามชุดถึงได้อยู่ในอันแม่ส่งเข้าไปมื้อนั้น
ไม่มีค่ะไม่มี
สำหรับช่วงนี้ก็
มันมีชุดแรกนี่แม่ชุดยื่นขึ้นทะเบียนนี้
พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด
อืม
อันนั้นคือชุดขึ้นทะเบียนนี้
ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ
พอขึ้นทะเบียนนี้ว่าผ่านต้องอุทธรณ์การขึ้นทะเบียนนี้แม่ก็เฮ็ดคือนี้แค่ชุดอุทธรณ์
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
ค่ะมันสิแยกกัน
มื้อไปส่งอุทธรณ์แม่ส่งสองชุดัสิ
สวัสดีคร บ โอเค
ค่ะ
มีทั้งหมดนี่ส่งทั้งหมด
ครับ
ค่ะ